ติภุมมาจักมหิทธิกาอนุรักขันตุ สาปังหังสาปังเพ อาโรคะเยนะ สุเขนะจะสูเสื่อมสูญสิ้นไป ขอท่านจงโปรดประทานพร ให้ประสบแต่สันติสุขสิริสวัสดิ์พัฒนาสันติโปรดมาร่วมอนุโมทนาและ
เก้าธันวาคมสองสี่สองสาม วันฟ้างาม
อ่ะชนาพัฒน์สวรสคนที่หนึ่งลูกหนู
ในพิธีทั้งหมดตรง ยกอกอึบ
ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ประธานในพิธี ด้วยในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันสถาปนาหน่วย โดยหน่วยได้จัดให้มีการมอบทุนการศึกษาดังนี้ หนึ่ง ทุนสหกรณ์ สิบแปด บาท หน่วยได้พิจารณามอบทุนการศึกษาที่ได้รับของบุตรข้าราชการ ลูกจ้างประจำและลูกจ้างชั่วคราว ที่ขอรับทุนคนทุนละ สองพัน บาท ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ห้า คน ทุนละ สามพัน บาท ระดับมัธยมได้เวลาสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านประธานและผู้มอบทุนที่ สี่สิบสี่ และให้โอวาทแก่ผู้ที่ได้รับทุนการศึกษาต่อไปมณีรัตน์ เด็กหญิงพิมพ์สกุลศาสตร์หนู เด็กชายกฤติเดชมาศทอง เด็กชายคณินัทครุฑพันธ์
โอเคครับ โชคดีนะตั้งใจเรียน
เชิญนะครับ
เด็กชายชนาพัฒน์สวรส เด็กหญิงกมลเด็กหญิงชนิดาภาดาราวลี
อยู่โรงเรียนอะไร
เด็กหญิงลภัสรดาแจ่มสุข นายปรินทร์ครุฑวิถี นายปุญญวีคีรีธาน นาง นางสาวชลิสามณีโชติ นายเดชาธรเกตมาลา
ตั้งใจเรียนตั้งใจเรียน สิทธิศักดิ์
ซ้ายหันลูก เอาไปนู้น
ลูกไปเรียนครับ เรียนครับเรียนเรียน
เด็กหญิงเบญจวรรณจันเพ็ง เด็กหญิงสัสิธรเพชรเจริญ เด็กหญิงเพชรไพลินทองไหลรวม เด็กชายสุกฤตหนูอิน เด็กชายณัฐนัยเมฆอากาศ
อยู่โรงเรียนอะไร
เจริญจิตนิรันดร์ เด็กหญิงสุชัชยาจารัตน์ เด็กชายปวรุษพงษ์สายศิลป์ เด็กหญิงณัฐลินเกษยม
ตั้งใจเรียนนะ
เอาหันมาเลยครับ
เด็กหญิงสุชานันท์สิริประภา เด็กชายภาสภาสกรนุชศรี หญิงรัสิตาอ่อนรู้ที่ เด็กหญิงอาชิชาแก้ววิชัย โย นางสาวพิญญพัฒน์แจ่มสุข
ตั้งใจเรียนนะ
สุทธิศักดิ์ภักดี นางสาวปารวีนาคเล็ก นางสาวเปรกมลพรหมมา นางสาวพิมรวีเผือกขำ
ตั้งใจเรียน
นางสาวออนไพริน สิทธิฤทธิ์ เด็กชายปกป้อง เด็กหญิงกัญญพัฒน์โสพิเน
ขอขอมอบพร้อมๆกันแล้วมองกล้องมาทางนี้นะคะ
ครับ
อ่ามองกล้องทางนู้นมองกล้องมองกล้องทางนู้นมองกล้องทางนี้
ทหารบกที่ สี่สิบสี่ ท่านรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ท่านเสนาธิการ ผู้บังคับหน่วยเพื่อนนายทหาร ในสิบ น้องๆกุลบุตรกุลธิดานะครับในสังกัดมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ นะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีนะเป็นเป็นโอกาสอันดีนะของมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ได้ มอบทุนการศึกษานะให้กับเยาวชนบุตรหลานของกำลังพลและครอบครัวนะครับของค่ายซึ่ง พวกเราทุกคนก็ถือว่าเยาวชนเนี่ยเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติเรานะในอนาคตเนี่ยจะต้องต้องการน้องๆหนูๆเยาวชนทั้งหลายเนี่ยที่เป็น ผู้ที่นำประเทศนะครับฉะนั้นในเรื่องของการศึกษาเป็นเรื่องที่ผู้บังคับบัญชาในทุกลำดับชั้นเนี่ยให้ความสำคัญจึงได้ จัดสรรงบประมาณส่วนหนึ่งเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับพวกเรานะทั้งที่เป็นบุตรข้าราชการชั้นผู้น้อย ก็อยากจะมีเรื่องฝากพวกเราทั้งสองสามเรื่องนะครับสั้นๆเรื่องแรกคือณปัจจุบันนะครับเรายังเป็นเยาวชนยังเป็นนักเรียนเป็นนักศึกษาอยู่สิ่งที่พวกเราควรจะพึงระลึกและควรจะทำก็คือหน้าที่ ที่เราจะต้อง ให้เข้ากับตัวนะครับเพื่อที่จะก้าวต่อไปอย่างมีคุณภาพ แล้วก็ดูแลตัวเองได้ ถ้าเราไม่มีความรู้เนี่ย เราอาจจะไม่สามารถจะก้าวไปสู่ในศึกษาแค่เป็นประกาศเท่านั้น ก็มันไม่มันไม่มันบางครั้งมันอาจจะไม่เห็นจำเป็นแล้วอันนั้นก็เป็น เป็นส่วนหนึ่งที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าการศึกษาคือความรู้เนี่ยจริงๆแล้วมันต้องควบคู่ไปกับเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม หรือว่าจิตสำนึกต่างๆเนี่ยที่มันต้องควบคู่กันไปคนเรียนเก่งคนเก่งอย่างเดียวไม่พอที่ที่จะใช้ชีวิตหรือประสบความสำเร็จ มันเข้าสังคมได้ คนเหล่านี้อาจจะขึ้นไปสู่ในที่สูงๆได้นะครับโดยที่ความรู้มันอาจจะไม่ต้องที่หนึ่งที่สองนะอย่างเดียวเท่านั้นนะแต่ว่าในประการแรกณตอนนี้พวกเราก็วัฒนธรรมประเพณีเรื่องของกฎระเบียบต่างๆและควบคู่ไปด้วยกันนะครับ ในประการที่สองที่อยากจะจะบอกไว้กัดเราไหมที่เราจะไม่ให้เราก้าวข้าม พ้น และเราจะไปสอบ มันคงไม่ได้หรอกนะเพื่อนๆก็จะบอกจะไปสอบทำไมวะแกใครที่จะมากำหนดชีวิตของเราได้นอกจากตัวเราเองไม่ขีดจำกัดสามารถที่ที่จะทำความฝันต่อได้นะครับในประการที่สามก็คือ เรื่องของความสุขกับความสำเร็จ แต่ความสำเร็จมันก็กว่าร้อยเอกนะร้อยเอก โทสามสี่เนี่ยมันเป็นแค่ชั้นยศเป็นแค่ระบบที่บ่งบอกถึงความรับผิดชอบนั่นเองดังนั้นก็
นี่เราควรไปเอาหมวกได้แล้ว
ขออนุญาตครับแสดงความเคารพผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ แถวตรง ตรงหน้าไม่ ยกอกปึ๊บ คุณพร้อมเงินบำรุงขวัญให้กับกำลังพลในสาขาต่างๆดังนี้ ฝ่ายหน่วยการสายงานปกติและสายงานราชการสนามที่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนสองนายได้แก่ ประเสริฐ ประเภทนายทหารประทวนได้แก่จ่าพลทหารสำนพงษ์โฉมยงและโดยมีผู้ส่งภาพถ่ายเข้าประกวดจำนวนเก้ารายอันดับหนึ่งได้แก่ ชื่อภาพเทิดพระนามค่าย
ครับขออนุญาตบันทึกภาพ ครับบันทึกภาพครับหนึ่งสองสามอีกภาพครับหนึ่งสองสาม ครับ
พันตรีอนุสรณ์อ่อนน้อม
ขออนุญาตผู้กองขยับเข้าไป ครับบันทึกภาพ ครับบันทึกภาพครับหนึ่งสองสาม ครับ ครับหนึ่งสองสาม สามอีกภาพครับหนึ่งสองสาม สามอีกภาพครับหนึ่งสองสามครับ สองสามครับ
คุณ
ครับบันทึกภาพครับหนึ่งสองสาม ครับ ครับ บันทึกภาพครับหนึ่งสองสาม ครับ ครับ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 บันทึกภาพครับหนึ่งสองสาม
เพื่อน ผู้ขับหน่วยในทหารในสิบน้องๆพลทหารนะ ท่านประธานสมาคมแม่บ้าน ทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่ สิบสี่ พร้อมสมาชิกนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอขอบคุณนะครับกำลังพลทุกนายนะที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ก็สามารถมีผลงานตามลำดับนะครับในส่วนของ
เอา ตรงหน้า ยกอกปึ๊บ มือ